เนี่ย
อากาศเออระบบ วี ไอ พี ไปก่อน ข้างล่างกับ วี ไอ พี พอดีนะครับขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทั้งด้านหน้าเวทีข้างล่างเวทีข้างบนเวทีน้ำกันเนาะนะครับนี่โอ้กำลังใจจากแม่แม่ป้าป้าในอีหลามาเออเนี่ยเอาให้เวลาถ่ายรูปสองชั่วโมง
โอ้ย อีหลาว่าแต่งหน้ามางามๆมาสิได้มาพบพ่ออีแม่ด้านหน้าเวทีจังได
ยื้อดิ
มาร้องเพลงแล้วมันเหยอะแม่
ยื้อดิมัน เออ
ยังก็จ้า ฮะ ดูคลิปทุกวันเบิ่งอีหยังแม่มันมีหยังให้เบิ่ง เบิ่งในโทรศัพท์บ่บางคนก็ว่าดูพ่อโจตั้งแต่พ่อโจมาสมัครหลังห้าน
ติดตามลุงโจตั้งแต่ลุงโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้างพนักงาน
พ่อพ่อไปสมัครตอนใดขั้นสันเราก็เป็นผู้อำอันนั้นเจ้าหรอ
ไปกับแม่หน่อยอยู่หลังห้างนั่นดิ
เราก็เป็นผู้บริหารที่สันแล้วเราอยู่นั่นนี่
นั่นแล้ว
ยังก็พอ
ตอนนี้ พี่เดือนเพ็ญนะครับแม่เดือนเพ็ญแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรมาร่วมสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย สองพัน บาทครับ
สวดๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
เฮงเฮงปังปังเด้อพี่เดือนเพ็ญเด้อ
ขออนุญาตพาพัดลมสกอนเดอร์บ่มีวี วี ไอ พี กับบ่มีวี ยังก็แม่ ขอบคุณน้ำส้มจากคุณพี่สุดสวยด้วยนะคะ
โอ้ น่ารัก
แมน ให้ผู้ใดเนี่ยนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจคิดพ่อป้าเราไปหาอยู่หลังห้างเพิ่นไปจับมืออีหลาเออป้านั่นทั้งป้าสารป้าดอกไม้ทั้งลุงโอ้หลายๆลุงเลยลุงลุงหมานลุงเมื่อนั้นล่ะลุงเผาเมื่อนั้นเออเมื่อนั้นไปอยู่หลังกระบังเนาะไปหาอีหลาอยู่หลังห้างได้บอกข่าวว่าโอ้อีหลาจำได้ว่าสำหรับป้าไฟไหม้เฮี้ยนเพื่อนได้ที่ไปจับมืออีหลาอยู่หลังห้างอยู่หลังกระบังบางสองสามเดือนมาสะดอก แล้วก็อุ๋งอิงมาวันนี้ บ่ได้ มาลองเพลงซื่อๆบ่ได้มามอบความสุขทางเสียงเพลงซื่อร่วมสนับสนุนส่งพลังเติมกำลังใจให้คุณป้า หนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะ ฮอนว่าแม่ฮอนว่าจ้า อีลาคือฮอนแท้
ข้าบุญเนาะ
ฮอนว่าเอ่ย
ระบบวี
ร้อนไหม
ไอ พี อันนี้แดนเซอร์แมนมณีวันมาจากกรุงเทพ
อ๋อบ่
นะครับแต่ว่าพี่
สมพ่อบ่
ลุงแมนบริมาหมอบ่ให้ออกจากโรงพยาบาลย่านกินไข้หวัดน้ำมู
สมพ่อว่ามีแต่ผู้งามๆโสดบ่เนี่ยโสดไหม
แมน นี่ ต้องโสดอยู่แล้วบนเวทีต้องโสดอยู่แล้ว
อย่าว่าโสดเด้อเพิ่นเอาหัวมาน้ำหลังเด้ อาจารย์นักดนตรียิ่ง เจ้าชู้นะจะบอกให้
โดยเฉพาะมือกลองไอ้เต้ยครับ
พ่ออย่าไปโทษแต่มือกลอง
ผู้ใดอีกอ่ะ
แซกกะมี
อ้าว
มือเบสกะแมน
เรียกกันแม่อีก
ของ ท้เลยนี่อยู่กลุ่มเดียวกันน่ะ
เนี่ย
แมน แต่ขนาดพ่อโจยังไม่เอาคือเอา
ฮะ
แมนมาจ้า
ผมมีจะได้เมื่อเขาจะปูสารนั่นเมียน้อยบอสโจพะนะ สมเสด็จกับเมียน้อยเขาจะกับเมียไงโอ๊ยสุบาทเอาโลด
ไปล่ำบ้านไหนก็ได้เมียบ่
นี่สุมอง
โอ้ย จะแมนพ่อเนาะ
คนเป็นตาหักเนาะ
จะแมนข่อยแนมหน้าแล้ว
เออ
เข้าตาครับ
โอ้โอ้อันนี้รวมทำบุญกำลังใจอีหลาได้เลยนะครับส่งกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
นะครับ นี่มือแรกพ่อกันอยู่บ้านนาข้ามตำบลนาข้ามอำเภอเกิดบนรัฐนะครับขอนแก่นได้ไปน้องไปพ่อกันเต็มวงมือแรกนี่ เออส่งกำลังใจอย่าเฝ้าขูดมือได้อย่าเฝ้าขอเลขได้นั่นน่ะ คนละคนเห็นหนาอีหลาเหลียแต่สิเอาแป้งมาท่าซะได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ขอเลขแน่ขอเลขแน่พะนะ
แต่ขนาดขนาดขนาดก็สันโอ้ย อิหยังก็แม่ เลขหยังเนอกบ้านนี้
ขอเลขแน่มือแรกเลขเล่า
คันแม่นบอกว่าถือก็เฮ็ดจังไดล่ะสิบ่ถือขวดซั่นบ่
ตัวไอ้ตัวมันไป นั่นขอแน่เลขแน่เลขเล่ามือแรกพะนะ
เออ ถามพ่อโจเด้อจ้าเด้อถือบ่ถือก็อยู่นำพ่อโจ
เจ้าอยากแจ้งบ่ล่ะตั้งแต่งวดที่แล้วข่อยว่าท่านไปใส่หนีข้าเจ้าอยู่
โอ้ หาน้อยว่าซั่น โอ้ยจะไปพาหนูเว้าเรื่องอิหยังเนี่ย
งวดหน้าพอสิถือพอถือมาสามงวดไม่ได้ยกไปงวดหนึ่ง เอาบ่ยังไงเราก็เลี้ยงเรียกนั่นน่ะเสียผู้ใหญ่เบิดพันหาร้อยเสียเล็กน้อยเบิดร้อยห้าสิบเสียพระเสียสะเสียไส้ส่งกำลังใจให้อุ๋งอิงครับกับผลงานเพลงนี้ครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ผู้บ่าวคนแรกละแท้โอกหักกะเหตุการณ์หักบ่ได้ก็ได้ หักที่น้องอกหักเบิดใจด้วยจริงจังใด ละน้องบาดนี้ พิเศษสาวโสดที่โดนเพลงนะจ๊ะ ผู้ใดถือเพลงส่งเสียงเลยจ้า ก็สวยเลยเด้หัวใจ ยกให้อายไปข้านไป ยอ ว่าส่งคำให้บินจอแป๊บเดียวเลยนอคือหักแฟนหัก โตกับอายมีคนใหม่แต่บ่กันหัก ให้แค่มาตัวให้พัก ได้ใจแล้วอายก็แสลี ยายทองฟังลามบ้านเฮากองอาหารหมอลา ใจคืออายเดียวคุณบ่ยังของดี บางคน แม่โทรมาก็เหตุการณ์ทางโอ้ยก็ได้มาพี่น้อง เมื่อใจสิอวยคืนจังใดและน้องนี้ อายคนงามคนงาม แม่นบ่เคยแพ้คนนี้ ยัง โอ้ ยน้อง พิเศษพิเศษคุณแม่ที่มือทีมนะจ๊ะเด้อ ถ้าบ่มีลามันมีผู้ใดโสดนะจ๊ะ ยังทองคนงามบ้านผู้กองนะหานหมอ ใจ อายเอาทีมยังลุงก็ยังมองนี้ ผู้บ่าวคน แม่โทรมาก็เหตุการณ์ทางโอนอายก็ได้มาพี่น้อง เมื่อใจสิอวยคืนจังใดและน้อง นี้ อายละคนงาม สิแม่นบ่เคยแพ้ คนนี้ ที่เสียใจ ปาดลำเพลินลำแพน
ลำเพลินลำแพนจะมาเต้นเป็นกำลังใจให้พี่อุ๋งอิงด้วยพะนะ แม่ มาเลิกจากโรงเรียนใหม่ๆเลย